สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้นะครับนำภาพไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ สำหรับฟุตบอลของพรีเมียร์ลีกนัดที่ของฤดูกาลนะครับ Manchester united ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเบิร์นลีย์นะครับ ซึ่งแมนฯยูผลงานนะตอนนี้ต้องบอกว่า ร้อนแรงสุดเลยนะครับ 8 นัดชนะรวดเลยนะครับทุกรายการ ในเฉพาะในลีก 6 นัดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 6 มี 24 คะแนนส่วนเบิร์นลีย์ อยู่อันดับ 16 มี 22 คะแนน นี่คือรายชื่อ 11 ตัวจริงของฝั่งเจ้าถิ่นครับ แมนฯยูผู้รักษาประตูเป็นดาวิด เดเคอาแผงหลังคริส สมอลลิง วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ ลุคชอ ลูกาดาโล ตรงกลางเยี่ยมมาติดพอปอกบา เจสซี่ลินการ์ด ไอเดราและหน้าเป้าเป็น มาคัสแรชฟอร์ดและอันโทนีมาเซียลส่วนเบิร์นลีย์ครับผู้รักษาประตูเป็นทอมมีตันแผงหลัง เป็นมี คาสคอกที่นะครับสเฟนวอร์ด มาเชโรตันตรงกลางครับแจ็คคอกแอนดิเวสวูดเวนเดอร์ฟูเป็นเบสดี้ยูฮันคุดมุนสันและหน้าเป้าเป็นแอสซี่บาร์นส์นะครับ เป็นทอมมีตันแล้วก็ มีออกมาครับ เป็นของแมนฯยูโดยดาโล เอราเอา เอราไม่บอลอยู่ที่เวสลี่นะครับโอกาสของทางเบิร์นลี่เลสลี่ ไหลมาที่แอสซี่บาร์ไหลมาที่แจ็คคอกโอ้โหติดบล็อกมาแล้วอีกทีหนึ่งโอ้โห โอ้เกือบจะเป็นประตูขึ้นนำครับโอ้ ทีมแถวสองของทาง เดอร์ฟูลนะครับ โอ้ เกือบจะเป็นประตูขึ้นนำครับ เป็นเวสต์วูดนะครับขออภัยนะครับ โอ้ได้ทักทายก่อนเลยครับเบอร์ลี่ อาโลวางขึ้นมา ลินการ์ดไหลมาที่รัชฟอร์ดโอ้โห เกือบจะได้ประตูขึ้นนำเหมือนกันครับ Manchester united ครับโอ้โหแต่ว่ารัชฟอร์ดยิงหลุดกรอบออกไปเองนะครับ โอ้โหเกือบไปครับ แลกคนละหมัดนะครับคู่นี้ Burnley ครั้งหนึ่งแมนยูครั้งหนึ่ง เบนนี่ แจ็คคอก มาที่ฟิลิปวอร์ด เลสลี่อ้าวบอลลั่นออกข้างไปครับลูกทุ่มของแมนยู แรดฟอร์ดให้ที่เอเรล่า แรดฟอร์ดเอเรล่าเปิดโค้งโอ้หลุดออกไปเลยครับ ตัน คอฟฟี่บอลที่เลสลี่ครับ เบนนี่ เลสลี่ วอร์ด ยังให้เลสลี่ อ้าวติดมาติดเป็นบอลของแมนยูครับแรดฟอร์ดยกมาให้ที่มาเซียว ติด แรดฟอร์ดแม่จะยังได้แรดฟอร์ดไหลมาที่ลินการโอแต่เป็นมาเซียวโอ้โห super save ของทอมฮีตันโอ้โห เกือบจะเป็นประตูเครื่องของแมนยูครับยังได้อยู่มาติดวางมาทาคอฟฟี่เคลียร์ครับโอ้โห วอร์ด เลสลี่ มาที่อาซิบาน ฉลับมากเลยของแมนยูครับมาติดคืนกลับไปที่สปอร์ติ้ง บ็อกบา วางมา แรดฟอร์ด บอลไปโอ้โหจะเป็นตั้งมา ต้นฤดูกาลนี่เล่นที่เทิร์ฟมัวนี่ แมนยู บุกไปชนะนะครับ 2-0 ตอนนั้นยังเป็นมูรินโญ่นะครับคุมทีมอยู่ ยกคอ เปิดขึ้นมามาเซียว เล่นไม่ได้แล้วเบนนี่ มาที่เลสลี่ เดอร์ฟู Burnley ก็พยายามลุยเหมือนกันครับวันนี้ ก็ โอกาสแรกก็เป็นของ Burnley ด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นประตู มาเซียว ไปได้ครับมาเซียวยกมาที่ลินการโอ้โหแต่ว่าโอ้โห ไม่ได้ครับโอ้โห โอ้ไปติดเซฟฮีตันแต่ว่าบอลมาเข้าทาง ลินการ์ดอีกครั้งแต่ว่าไม่เข้าครับโอ้โห โอ้ซ้ำจอครับโอ้โห โอกาสทองที่แมนยูน่าได้สุดๆเลยนะครับ โอ้โห ล็อกบาร์ เวสต์วูด เดอฟู เรดดี้ วอร์ด มายัง ไปไม่ถึงพื้นที่สุดท้ายครับ Burnley วอร์ด เห็นไหมที่เบดดี้แจ็คคอก เบดดี้ Burnley ก็พยายามหาเนี่ยครับก็ไม่ได้รับสักทีเดียวโอ้เดฟฟูให้มาแอซิบานบานติดสปอร์ลิงแล้วเคลียร์ออกไปครับ เรดดี้เป็นช่วงเวลาของ Burnley บ้างแล้วเปิดมาได้โอ้โหได้โค้งแต่ว่าเบาไปหน่อยครับ น้ำหนักทิศทางไม่ได้ แต่ Burnley ยังได้อยู่ครับแจ็คคอกซัดไก่เลยครับมาไปตรงตัวเดเคอา โอกาสลุ้นการทำประตูถือว่ามีพอสมควรนะครับทั้งคู่เลย แต่ว่ายังไม่มีสกอร์นะครับตอนนี้ ลินการ์ดวางมาไม่ถึงครับอ้าวแต่ยังได้อยู่ครับป๊อกบาหนุนไปอีกที่หนึ่งแรงครับไป เข้ามือทอมฮีตัน โลตัน แจ็คคอก ในที่เวสต์วูด ไหลซ้ายที่วอร์ดแล้วก็จบครึ่งแรกครับ แมนยูกับ Burnley ยัง 0-0 ครับยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ ชมครึ่งหลังกันต่อครับ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ แมนยูกับ Burnley ยัง 0-0 โลตัน ไม่ผ่านครับลูกชอหวดขึ้นไป เดอโฟ เป็น บอลอยู่ <laughs> แอสซิบานเล่นไม่ได้ลูกชอเอาโดนเวสต์วูดตักได้เวสต์วูดตะโอ้ เล่นไม่ได้ครับ จับห่างตัวไปหน่อยมาเซียติดทาคอฟสกี้ออกข้าง เหมือนจะมีการเปลี่ยนตัวนะครับของอเล็กซิส ซานเชสครับลงไปแทนออสนีมาเซียล หรือว่าจะปรับแผนอย่างไรครับทางด้านโอริโกนาโซชา แล้วฉลับมาแลนฟอร์ดโอกาทองโอ้โห 1-0 เลยครับโอ้ยทางมาคัสแรดฟอร์ดครับ โอ้โหซัดเต็มแรงครับมาคัสแรดฟอร์ด แมนยูได้ประตูขึ้นนำครับ โอ้เดี๋ยวดูกันอีกครั้งครับ คือบอล ตรงนั้นมีเมรัสฟอร์ดคนเดียวครับแล้วก็ทำได้ครับ โอ้จังหวะวางยาวนี่นะครับแล้วมงไม่ดีเองนะครับทางด้านวอร์ดครับสตีเฟนวอร์ดมง หรือว่ามงไม่ค่อยดีเลยครับ แล้วดันมาเข้าทางแรดฟอร์ดจับ หนึ่งจังหวะ แตะหนึ่งจังหวะแล้วยิงด้วยขวาครับแรดฟอร์ด เอาละครับ เจ้าถิ่นขึ้นนำครับ เคาะคืนที่เบนมี วอร์ด เรดดี้ เปิดมาไม่ถึงแอสซิบันแต่ยังได้อยู่เรดดี้ บอล <laughs> แจ็คคอกติดบล็อกมาแต่ยังได้อยู่เดฟโฟออกซ้ายเบดดี้มีวอร์ดไหลเข้ากลางติดลินเดเลิฟ แรดฟอร์ดแมนยูจะสวนกลับด้วยครับแรดฟอร์ดให้ที่อเล็กซิสซานเชสอเล็กซิสไหลมาที่เจสซี่ลินการ์ดโอ้โหน่าจะ ไม่แน่ใจว่าฉลับหรือว่ายิงไม่เต็มเท้านะครับโอ้โห ยังไม่ได้ลูกสอง วอร์ดให้แอซิบา วอร์ดครับวอร์ดไหลมาติดเอเรล่า เอาเป็นแซฟโวนะครับ ลงมาแทนอาซีบานโช อบโอ้โหได้บอก อาบิด้านะครับขออภัยครับโอ้ แต่เมื่อกี้ก็เกือบเป็นประตูครับวีด้านะครับ นี่ครับได้โขก เดคีอาร์ super save นะครับ ไม่ได้ทันสังเกตว่าเปลี่ยนตัวนะครับโอ้ ลูกเตะมุมเรดดี้เปิดมาวีด้า แล้วแถวสองวอร์ด ติด เรดดี้ให้วอร์ดซัด ติดบล็อกอีกครับโอ้โห แน่นแล้วครับแมนยูวอร์ด ยังมีเบรดดี้เรดดี้มาที่วอร์ด บอล น่าจะออกไปเองนะครับวอร์ด ไม่แน่ใจว่าฉลับลินเดเลิฟหรือเปล่านะครับ จังหวะที่ บอลออกจากเท้าแล้วนะครับ อ้าวฉลับนะครับเป็นลูกเตะมุมของ Burnley เรดดี้นะครับ สั้นๆกับแจ็คคอกติดลินเดเลิฟ นะครับแรชฟอร์ดไหลให้อเล็กซิสซานเชสอเล็กซิสหนีไม่ผ่านเป็นมี ยังนำแค่ 1-0 นะครับ Manchester united อ้าวเหมือนจะมีจังหวะฟาวล์นะครับ อันโดวาเลนเซียครับลงไปแทนเอเรล่า ส่วน Burnley เอาเฮนดริกครับลงไปแทนแจ็คคอกอเล็กซิส บ็อกบาไหลให้ บอลแรงไปนิดหนึ่ง เรดดี้ฉลับมาวาเลนเซียบอลอยู่ที่เดโฟ ไหลมาที่วีด้าไม่ล้ำหน้าแล้วครับวีด้าบอล ฉลับนะครับ เป็นลูกเตะมุมของทาง Burnley แอสซี่ยังครับลงไปแทนเจสซี่ลินกานะครับ เปลี่ยนตัวครบ3คนแล้วนะครับ ออกไปลูกตั้งแต่จากประตูนะครับของทางแมนยู วาเลนซีอเล็กซิส ได้ฟาวครับ เปลี่ยนตัว คนสุดท้ายแล้วนะครับ Burnley เฮนดริก เดโฟ บวด เรดดี้ ติดมาติส บอลอยู่วาเลนเซียวาง ทาคอฟสกี้โอ้แต่ยังเอาตัวรอดได้ จ่ายลูกนี้ก็แรง มาติสลินเดเลิฟวางยาว ไม่ได้ เฮนดริก เวสต์วูด ทาคอฟสกี้ยังไปได้อยู่ที่เฮนดริก Burnley ก็ อย่างน้อยก็หลังมีแต้มครับตอนนี้เดฟูไหลมาเวสต์วูดบอลฉลับโอ้แล้วเป็นลูกเตะมุมของ Burnley โอ้โหอาครับ กดดันแมนยูต่อเนื่องครับ Burnley แต่ว่าไหลเข้ากลางครับพยายามหาช่องจะจบสกอร์นะครับ เวสต์วูด ลูกเตะมุมของ Burnley เวสลี่นะครับจะเป็นคนเปิดเวสลี่เปิดมาแล้วโค้งด้วยเวสต์วูดโอ้โหข้ามคานนิดเดียวครับ โอ้โหลูกกลางอากาศโอ้โหเกือบได้ผลครับ เทคขึ้นคนเดียวครับเวสต์วูด แมนยูยังนำอยู่นะครับ อาริซิส วางไปทางขวาที่วาเลนเซียเปิดมาไม่ถึงแอสซิยัง แรดฟอร์ดซัดฉลับ นี้ได้เตะมุมแล้วครับ ตราบใดที่แมนยูยังไม่ได้ลูกที่สองนี่ ยังไว้วางใจไม่ได้ครับ แมนยูก็ต้องการ เพื่อจะปิดเกมนี้นะครับ ลูกเตะมุมครับ บอลบล็อกมาเปิดมาเสาสองฮิตันซบมาแถวสองไปตาโลโอ้โห ข้ามคานออกไปนะครับ ซบด้วยมือซ้ายนะครับ โอ้แต่ดาโลซันนี้ข้ามคานออกไปด้วยครับ จะเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายครับ แมนยูกับ Burnley เป็นแมนยูนำอยู่นะครับ 1-0 ดีด้าให้ที่วอร์ด โอ้โหไปได้แต่ไม่ผ่านดาโล มาที่ 4 นาทีนะครับ อาดิซานเชสอาเล็กซิสไม่ผ่านเดนมีนะครับเป็นบอลของ Burnley เดโฟให้วอร์ด ไถ่ริมเส้นบอลยังไม่ออกด้วยเบสลี่ ไหลให้เดโฟคือเบสลี่อ่ะครับเบสลี่ตัดด้วยซ้ายโอ้โห ไม่ตรงกรอบแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับโอ้โห หืดจัดจริงๆครับ Manchester united ครับ กว่าจะเอาชนะ Burnley ได้โอ้โหต้องดูถึงนาทีสุดท้าย ชนะ 1-0 นะครับแมนยู ของจริงคืนวันอังคารที่ 29 นะครับ เวลา ตี 3นะฮะ คู่นี้ครับเวลาตี 3ก็ ติดตามมาได้ทาง e-sport 1นะฮะ โอเคครับก็ฝาก ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่กระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เนาะก็ หรือมีอะไรก็ติชมเม้นมาได้เลยนะฮะครับผมต้องลาทุกท่านไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ